โอ้ยฝนก็ตกจังเลย มึงใครเนี่ย อ่าก็กราบสวัสดี <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมแล้วทำไมหน้าจอกูไม่ติดอยู่ผม ยิจิโตะ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Skibidi Tower Defense นะครับตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นโหมดอะไรดีเนี่ย ไปเล่น Insane ไหม ลง Insane สักสองสามตา เออ Toilet Tower เป็นแบบที่เล่นไวที่สุดละ แล้วก็ลุยเลยดีกว่า ตีนพังซะว่า นี่นะก็เลือกมาเลย สำหรับโหมด Insane ตอนนี้ฉันก็ผ่านได้แล้ว ขั้นแรกเลย วางตัวต้นเกม วางตัวต้นก่อนไอ้เหี้ยต้น ต้นเกมจัดครับไม่ได้โมโอเควางตัวต้นเกม เอ้ยไม่ใช่วางแต่เอ็นชิปสมุด อัพไปเลยดีกว่า ฮ้อนวะ <laughs> อัดในผ้าห่มร้อนชิบหายเลย อัพก่อนว่า อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว บ่ขามกูอีกแล้วเกม เกม ขออนุญาตออกมาสู่บรรยากาศด้านนอกเปิดผ้าห่ม ขออนุญาตออกมาสู่บรรยากาศด้านนอกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเพราะคุณ ร้อนเหลือเกิน ไม่จะมาอยู่ผ้าห่มทำไมวะฮะ โอเคเดี๋ยวเราอัพโซน่าวูฟเมนก่อน เอออยากลงคลิปเหลือเกินมาลงซะเลย ตีมันตีมันดิโอ้ย สำหรับแมปนี้ไม่ได้ลงมาเจ็ดวันแล้วครับ คือไม่รู้ว่าจะเอาโซน่าไททันไปแลกกับอะไรเนี่ยมันไม่มีคนให้ข้อเสนอกูดีๆหรือว่าพวกส้นตีนชิบหายเลยพวกนี้ มันพอมเอาคอกมาแลก มันไม่คุ้มนะครับผม อย่าไปหาทำนะอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวโดนด่าพ่อ โอ้ยฝนนี่ก็ตกจังเลยเนาะ โอเคกลับมาอยู่ในข้าวผมเหมือนเดิม แต่ว่าเปิดไว้นิดนึงนะครับผมเพราะว่ากูร้อน ตอนนี้ก็หลุดไปแล้วนะโอ้ <laughs> ไอสัตว์หลุดไปแล้วน่ะยิงมันเอ้ยไม่ใช่ กูขึ้นเสียงใส่มัน เนี่ยไอ้โคนทอยเลตมันก็ไม่ตายง่ายๆนะ ไอ้เหี้ย เออ จะบอกว่าอย่างหนึ่งเลยนะโคลนทอยเล็ตมันแยก มันแยกร่างได้นะครับโคลนทอยเล็ต คือมันแยกร่างได้ถ้ายิงถ้าแบบ เอ้ยยิงแบบเอ้ยแม่งจะตายอยู่แล้วมันแยกร่าง กูไม่รู้จะพูดยังไงเลยช็อตนั้น คือไม่รู้ไงตอนนั้นเล่นเล่นครั้งแรกนะไม่รู้จะเจออะไรแบบนี้ด้วย โอเคครั้งนี้ก็เดทโซน่าวูเมนเต็มแล้ววงตีร้อยยี่สิบ คูดาวหนึ่งวิพอดีเป๊ะเลยคราวนี้ก็ไปอัพเงินยาวๆไม่กี่วิพันอัพตัวเงินเต็มแล้ว วินต้นติ๊กต็อก ขอเถอะนะคนดูร้อยหนึ่งเถอะขอร้อง <laughs> คอมเมนต์ก็ได้นะครับถ้าอยากให้ผมแจกตัวเลยนะยกเว้นแต่ในเซตของผม เอ่อถ้าไม่นับในเซตของผมก็จะมี นี่เรียกว่าไงกิจแล้วก็ แอล แอล ซี แอล แอล ซี มาวางสู่หน้าเรือ ตัวสตันหนึ่งวินาที โอเคเรามาอัพตัวโซน่าไททันให้เต็มก่อนดีกว่า จะอัพไปเลยนี่เลเวลนี้อย่าโกงเลเวลสี่โป้งโป้งนี่โป้งตบหัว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 โอ้โห ตบหัวยาวๆตบหัวอีกตบ ตบไปตบเออตบหัว โคตรแรงเลย ถ้าอัพเต็มนะมึงนะ <laughs> แรง มีเดี๋ยวเราอัพเต็มให้ดู ไหน เออเต็มเลยล่ะ เต็มเลย ฝนตกนะครับก็จะยากกันหน่อยนะ <laughs> จะเข้ามาแทรกทำไมเนี่ย เช็ดเคเช็ดจอยแล้วอ่านคลิปอยู่เลย จะไปเร็วนะครับว่าต้นเกมเลย มันที่ท่วมเถียงน้าวะเนี่ยแบบนี้ <laughs> ฝนหยอดแม่งถ่วมเถียงนาเช็ดเค โอ้ยมันไร้สาระกูโฟกัสเกมก่อน โฟกัสเกมกันก่อน <laughs> ก็เปิดตัวนี่ก็สามสิบวินาทีแล้วจะมีใคร จะมีโอ้โหตบหัวโคตรแรงเลยเช็ดเค ดู damage ตอนตันนะโอ้โห สี่หมื่น แล้วก็ โดนที่ขาดไม่ได้เลยไอ้สตีฟ นี่ตัวแบกอีเวนต์ผมให้ได้คอมหญิงเลยนะเนี่ย แนะนำเป็นตัวนี้เลยถ้าสำหรับใครที่มีประมาณ x หนึ่ง x สี่ไม่ก็สามแดงนะผมแนะนำเป็นตัวนี้ บักบักสตีฟ หรือจะเรียกกันเรียกกันว่า อับดิว อับไททันดิว นะครับถ้าพูดแบบปกตินะอัพไททันดิว ไม่มีข้อเสียอะไรเลย คือลง insane ง่ายมากมีตัวนี้ แต่ไม่ถ้าไม่มีนี่กูผ่านมาประมาณสิบนาทีกว่าสิบนาทีสิบเอ็ดนาทีสิบไม่ใช่ดิสิบสองนาทีกว่าๆนะครับถ้าไม่มี อัพดิวแล้วทำไมมันค้างวะเนี่ย โอ้ ดีเลยเหลือเกิน อ้ายไม่ต้องสงสัยนะครับถ้าว่าทำไมคุณนั้นเล่นตอนที่แล้วมัน ทำไมคุณเนี่ยเล่นแล้วมันค้าง คุณอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นบั๊กของเกมแต่ที่จริงมันไม่ใช่นะครับเน็ตมึงกากเกิน นะครับอันนี้คือ เรื่องจริงนะครับผมเราไปสังเกตมาแล้ว ไอ้เหี้ยเน็ตหนึ่งนี่กูเพิ่ง toilet ไม่เดิน toilet ไม่เดินเลยแล้วกด skill โป้ง อย่างแรง เนี่ยเห็นไหมไอ้สตีฟแม่งเคลียร์ได้หมดเลยเพราะมันเพราะว่ามัน มันมีวง เอ โอ อี นะครับมัน มันป้ามึง มันแปะมึงอะเป็นวง เอ โอ อี แล้วตีเป็นเจาะหน้า มันไม่มีใครทำได้นะอย่างนี้ แต่ตัวที่แนะนำอีกตัวนึงคือดิจิโต หรือหรือยูทูบเบอร์นั่นแหละกูก็สงสัยนะว่าดิจิโตจะคือยูทูบเบอร์หรือเปล่าวะ ก็เลยไปค้นดูค้นว่า ดิจิโตสรุปแม่งเจอจริง <laughs> ดิจิโตซิม นะครับชื่อช่อง ผมจะทิ้งไว้ตรงเอ่อคอมเมนต์แล้วกันว่าดิจิโตซิมไปดูกันเอานะ เฮ้ยจริงๆนะเว้ย ไม่มีไม่มีใครดูเท่าเกย์ ใช่ ไม่มีใครดูเท่ากับเกย์ พูดเรื่องจริงด้วยฉันไม่ได้ล้อเล่น นี่วางบักนักเก็ตก่อน อันนี้ก็ตัวแบกเหมือนกันนักเก็ตแบบ skill ป้อง oh my god ตดแตกใช่ไหมขี้แตกใช่ไหมพี่ ใครทานข้าวอยู่ก็ขอขออภัยด้วยนะครับ <laughs> skill มันเหมือนจริงๆด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แดกข้าวเลยครับพี่ ผมยังไม่ได้แจกข้าวเลย ใช่นะผมไม่ได้กินข้าวเลยนะ แล้วผมก็มาฟาร์มเพื่ออะไรเนี่ยโอ้ หิวชิบหายเลยแล้วฝนก็ตกอีกโอ้ยแล้วกูจะลงไปเถียงหน้าอย่างไรเนาะบัดทีนี้ โอ้ยคิดถึงมันสิฝนตกแช่ ดี พี เอส เก้าพันนะครับ ในเลเวลสี่นะทำไมเป็นกากจังวะ แต่พออัพเต็มแล้ววิ่ง อือหือ ดี พี เอส สามหมื่นห้านะครับ เพื่อนผมไม่มาขอแลกอะนักเก็ตแมนอะมันอยากได้นักเก็ตแมนนะครับ มันบอกงี้เลยนะ ถ้าน้อนคิวน้อยดูอยู่ โปรดให้อภัยฉันด้วย ดีมาถึงตอนเก้านาทีนะเพื่อนขอร้อง เออมันก็เล่นอยู่นะ ชื่อ เอ็น บี ซี ใครอยากจะแอดโกแลดได้นะ แต่ในชีวิตจริงแม่งยังเออเลยสัตว์ ปัง <laughs> เฮ้ยมันหลุดไปแล้ว มันหลุดไปแล้ว ตีมัน ว้าย ว่าจะเอาโซน่ามูเมนเป็น นักเก็ตแมนนั่นแหละมันต้องวางเยอะๆเลยนักเก็ตแมนมึงไม่ได้เลยมึงหยุดเลยเนี่ย ไม่วางเนี่ย นี่ โอ้โห นักเก็ตแมนสี่ตัว ฉันนับถูกนะเว้ย ฉันนับถูก ฉันไม่ได้นับผิด มันมีสี่ตัวแล้วอ้าวเต็ม โอเค ได้เวลาขายโซน่าวูเมนเพราะมันเป็นแค่ตัวต้นเกมเรา แล้วก็วางบักนักเก็ต ผมคิดว่าซูเปอร์รูทนะ เพราะว่าผมนั่นบอกในเอตารางเขียนในทอยในในตารางเทรดว่าโอไฮโอแมนหาแลก เอ้ยไม่ใช่นะนี้ผมพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ trade โอไฮโอ for Sona Titan and Nugget นะครับ ผมพิมพ์ว่าอย่างนี้แต่กูไม่รู้เว้ยว่ามัน super loose กูเลยแลกมาแล้วอยากย้อนเวลากลับไปจริงๆ เพราะว่าถ้าย้อนเวลากลับไปนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปดูเทรดนะครับ <coughs> เดี๋ยวให้ไปดูเทรดเพราะว่าโอไฮโอแมนมันแลกอะไรไม่ค่อยได้นะ เดี๋ยวเว้นแต่จะเป็นคอมหญิงที่สามารถแลกได้หนึ่ง cosmic แต่ไม่มีใครเอาเลยจะบ้าตายโอเคเวที่สี่สิบแปดแล้วโอ้ได้เวลาขายตัวเงิน เพราะว่าไม่จำเป็น เพราะนายเป็นแค่ตัวผลิตเงินที่มีประโยชน์มาก ถ้ากูไม่มีมึงนี่กูไม่สามารถวางตัวได้ ว่ามึงปั๊บปุ๊บปุ๊บมีประโยชน์นะครับอย่างที่บอก เออแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเกมดีน้ำมันเตือนกู สาวก Free Fire ไม่ถูกใจสิ่งนี้ นี่ดินน้ำมันของแท้นะครับนี่เกมนี้ดินน้ำมันของแท้นี่ที่สะบัดหน้าจออยู่เนี่ย ไม่ใช่ดินน้ำมันเลโก้เลยจังหวะนี้ ตึงตึงดึงตึงตึงดึงโอเคเราโอ้จะชนะแล้วสิบนาทีนี่ตัววีโอไฮโออยู่นะครับ แต่เสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับไอชิบหาย อัปเกรดไททันคอสมิกนะครับ แต่นี่น่าจะได้จับเพราะว่าลงแป๊บเดียวกูก็ได้ละอยู่แปลงร่างเป็นโอไฮโอแมนก่อนไอ้โคตรหล่อเท่แล้วตัวโดดโคตรสูง เอ้า อ่ะ บัก <laughs> What the fuck ทำไมกูบักเนี่ย ว้าย ตึงตื้อดึงตึงโอ้โห อือหือดู hitbox ฮะ เดี๋ยว นายไม่สามารถขึ้น โอเคผ่านแล้วนะครับ warp กลับบ้านก่อน โอไฮโอแมนม็อบโอไฮโอแมนอะไรเนี่ยมึงไอ้เหี้ย ตัวกูอ้วนแถมเดินยากอีกแถมไอ้เหี้ยกูเดินแล้วไม่ลื่นอ่ะทุกคนดูนะเดินแล้วไม่ลื่นจริง ผมเดินแล้วมันลื่นจริงๆนะ <laughs> ทุกคนดูนี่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 เห็นไหม แม่งลื่นจริงเนี่ยโอ้โหลื่นอีกแล้วเกมดีครับเปลี่ยนม็อบเลย นี่กลายเป็นแบบเบคอนเหมือนเดิม โอ้ ว่ายังรับอะไรไม่ได้เนาะ นี่ นี่ tier ที่ห้าสิบแล้วนะครับ รับไปก่อนนะ <laughs> เอามาทำไอ้นี่นี่นี่เพื่อนผมจอยเข้ามาแล้วนะครับ มีชื่อว่า เอ็น บี ซี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงกูทำไมเป็นงั้น นี่นะนี่ ไอ้เหี้ยไม่คุ้มไอ้สัตว์ อันนี้ super win เลยอย่างงี้ นี่เรียกกับเพเดที่จริงตัวนี้มันเลเวลสิบนะครับแต่กูเอาไปฟาร์มกับเพื่อนผมนะ ซึ่งฟาร์มแบบเรื่อยๆอ่ะแบบเรื่อยๆจริงๆนะเว้ยแบบ โอ้โหไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแต่ตอนนั้นนี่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 แต่ท่านนี่คือคอมหญิงผมไปสุ่ม buff มาเล่นๆนะ แม่งได้เพเด แล้วพอกูตั้งใจจะสุ่ม เกลือเฉยเกลือแบบเกลือเลยอ่ะ โอ้ มันเป็นไรวะฮะ นี่นะอ่ะผมจะทำหน้าตาเฉยตอนสุ่ม โทษทีนะไม่มีอีนั่นวะเขาเรียกว่าอะไรนะ โทษทีนะไม่มีเว็บแคม โอ้บับกากเหลือเกิน เห็นแล้วมันคันตาคันเห็นแล้วมันคันไม้คันมือว่ะ โอ้ยชิบหาย คิติคอล โอ้ย สงสารฉันด้วยเจ้าของเกม สวยเออแม่งสงสารกูสักที ได้ speed สามนะครับสำหรับครั้งสุดท้าย ไอชิบหายนี่ใครอยากได้นะครับคอมเมนต์นะนี่สองนี่หนึ่งหนึ่งตัวแล้วนี่ แล้วก็ Energize อีกสามตัวนะครับ Energize นี่นี่ตัวหนึ่งเลย buff snipe ตัวที่สอง buff critical ตัวที่สาม buff speed สามนะครับเม้นมาใครอยากได้ regen ผมมีเป็นปึกนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวต้นเกมใครอยากได้เม้นคนแรกได้เลย ตัวสุดท้ายนะเป็น Cyber Cameraman แล้วก็ตัว slow แล้วก็ mushroom นะครับถ้าใครอยากได้ คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์แล้วก็มีตัวทำเงินอีก บาย